นโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมาเทวสัสเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุมเมมหาปุญโยมหาราภผู้วันตุมเมมีเตพาหหาติพุทธามาอุนณโมพุทธายะ วิราทโยวิรกโะในยังวิราหิงซาวิรัาสีวิรัาสาวิราอิาาาาาาาอิโยพุทธสสมาณีมามาพุทธสะสวะโอมสัมปติสามีเพ่งเพ่ง,พ,งพาพาอาอาลืลืลมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยกขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเม มหาปุญโญมหาราโพ,พวันตุเมมิเตพาหัวติพุทธมามมอาุณโมพุทาาทายะเวราธาโยวิรโคนายังวิราหิงสาววราทาสีววราธาสาวิราอิตโยพุทธสสะมานีมามาพุทัสสสวะโหมสัมปฏิสามีเพ่งเพ่งภาภาอาหาลกลืม สัมปจิตสามินาสังสีโมพมมาจมะมาเทวาสัพเพยาคาปรายันติพมมาจมะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุเมม,มหาปุญโยมหาราภพผู้วันตุเมม,มีเตพาหูวติพุทธามาอุนณโมพุทธายะ เวราธาโย ο, ววราโกนายังเวราหิงซาเวราธาสีเวราธาซาเวราอิตโย ο, พุทธสามาณีมามาพุทธะสะสวะโหมสัมปติสามีเพงเพงพาพา,พาอาอาลืลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเดวาสพเพยคา,าปารายันติ อมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุมเมมหาปุญโญมหาราโภพระวันตุเมเมเตปาหวตพออีพุทธามาอุณาโมพุทธายะเวราธาโยวิรโคนายังเวราหิงสาเวราธาสีเวรา,า,า,วราธาสาเวราอิตโยพุทธะสมาณีมามาพุทธะสาวะโหม สัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาอาหารล,ล,ลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยค้าปารายันติโมมาจะมหาเทวาอภิราภาผูวันตุมเมมหาปุญโยมหาราภพุวันตุมเมมีเตพาหูหาตีพุทธามาอาุนาโมพุทธาย เวราธาโย ο, ววราโกนายังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิตโย ο, พุทธสสมาณีมามาพุทธสะสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาอาอาลืลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหเทวาสพเพยค้าปรายนติ ผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุมเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมเมเตปาหวตีพูทธรมออมอาุณาโมพุทธายะเวราธาโยวิราาโ,ววโคในยังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิติโยพุทธะมานีมามาพุทธะสาวะหม สัมปติามีเพ่งเพ่งพาพาอาหารลืมสัมปตสามีนาสังสีโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยคาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุมเมมหาปุญโยมหาราภผู้วันตุมเมมีเตพาหหาตีพุทธามาอาุณาโมพุทธาย วิราธโย ο, วิรโกนายังวิราหิงสาวิรธาสีวิราาสวา,า,าวิราอิทิโย ο, พุทธสสามณีมามาพุทธสสสวะโหมสัมปติสสามีเพ่งเพ่งพาพาอาอาลืลืลมสัมปจิสสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคขาปรายันติ ผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุมเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมเม,มเตพาหวตพออีพุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายัยงวิราหิงสาวิราาสีวิราาส,รา,าสาวิราอิตโยพุทธาสสมานีมามาพุทธะสาวะโหม สัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาอาหารลึกลือลมสัมปติสามีนาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยาคาปรายันติโมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุเมมหาปุญยมหาราภูผูวันตุเมมีเตปาหหาติพุทธามาอาุณโมพุทธาย วิราตโยวิรโคในยังวิรหิงสาวิรัาสีวิราาัาสาวิรอิธโยพุทธะสมาณีมามาพุทธะสะสวะโอมสัมปติสามีเพ่งิเษพ,พาพาอาอาลืลืลมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัเพยกขาปารายันติพมมาจะมห ah าเทวาอภิราภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภผู้วันตุเมมีเตพาหัวตีพูธพ้ธรรมอาุณโมพุ้ทายาววราธาโยวิรโคในยังวิราหิงสาววราธาสีววราธาสา,าวิราอิตโยพุททัสสะมานีมามาพุทัสสะสวะโหม สัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาอาหารลึกลืมสัมปติสามีนาสังสิโมพมมาจะมาาเทวาสัพเพยาคาปารายันติโมมาจะมาาเทวาอาภิราภาผู้วันตุเมมหาปุญโยมหาราภูผู้วันตุเมมีเต่พาหูหาตีพุทธามาอ,าอุณาโมพุทธาย วิราธายโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธา,า,าสาวิราอิทยโยพุทธสสามาณีมามาพุทธะสัวะโรมสัมปติสามีเพง่งเพง่งพาพา,พาอาอาลืลืลมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันรุเม มหาปุญโญมหาราโพ,พว,วันตุเมมิเตพาหัวตีพุทธรมมอาุนาโมพุททายาเวราธาโยวิรโคในย,ยังวิราหิงสาววราธาสีววราธาสาวิราอิติโยพุทธสสะมานิมามาพุทัสสะสวะโหมสัำปติสามีเพ่งเพ่ง,พ,งพาภาอาหาล,ลืม สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยคาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาผุวันตุมเมมหาปุญโยมหาราภผูวันตุมเมมีเตพาหหาติพุทธามาอาุนาโมพุทธาย เวราธาโย ο, ววราโกนายยังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิทิโย ο, พุทธสสมาณีมามาพุทธะสัสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพา,พาอาอาลืลืลมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพุมมาจะมหเทวาสเพยคา,าปารายันติ ผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุมเมมหาปุญโยมหาราโภธพระวันตุเมเม,มเตปาหุาติพูธรมมอาอุณาโมผู้ธายะเวราธาโยวิรโคในยังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิตโยพุทธะมานีมามาพุทธะสาวะหม สัมปติามีเพ่งเพ่งพาพาอาหาลกลืมสัมปตสามีนาสังสีโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยาคาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุมเมมหาปุญโยมหาราภูผู้วันตุมเมมีเตพาหหาตีพุทธมาอาุณาโมพุทธาย วิราธายโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธาสวา,า,าวิราอิทโิโยพุทธสสาัมณาีมามาพุทธสสัสวหมสัมปติสสามีเพง่งเพง่งพาพา,พาอาอาลืลืลมสัมปจิตสามีนาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยกขาปารายันติผมมาจะมห ah าเทวา,า,มมา ah wa, อภิราภาพรวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภปวันตุเมมีเตพาหัวตีพุทธามาอ,อ,อุนาโมพุทธายะเวราธาโยวิรโคในย,ยังวิราหิงสาววราธาสีววราธาสา,าวิราอิทิโยพุทธะสามาณีมามาพุทธะาสาวะหมสัมปฏิสามีเพ่งเพ่ง,พ,งพาภาอาหารล,ลืม สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสะเพยคาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุมเมมหาปุญโยมหาราโพผู้วันตุมเมมีเตพาหหาติพุทธามาอุณโมพุทธาย วิราทโย ο, วิรโคในยังวิรหิงสาวิรัาสีวิราาัรา,าสาวิราอิโอิโยพุทัสสาะมณาีมามาพุทัสสะสวะโอมสัมปติสสามีเพ่งเพ่งพาพา,พาอาอาลืลืลมสัมปจิตสามีนาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยกขาปารายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภผู้วันตุเมมีเตพาหัวติพูธ้ธรรมอาอุณโม,มพุ้ทายะววราธาโยวิรโคนายัยงวิราหิงสาววราธาสีววราธาสาวิราอิธิโยพุททัสสะมานีมามาพุทัสสะสวะโหม สัมปติสสามีเพ่งเพ่งพาพาอาหารกลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยคาปารายันติโมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุมเมมหาปุญโยมหาราภูผู้วันตุมเมมีเตพาหหวตีพุทธามาอาุณาโมพุทธาย วิรัตโย ο, วิรโคในยังวิรหิงสาวิรัาสีวิราัาสาวิร,าาวร,าาาวรอิธโยพุทธะสมาณีมามาพุทธะสะสวรมสัมปติสามีเพ่งิเษพ,พ,พาพาอาอาลึลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคขาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาราพโภววันตุเมมิเตปาหัวตีพตู้พธรรมอาอนะุณโมผูทายะวิราธาโยวิรโคนายัยงวิราหิงสาวิราธาสีวิราธา,า,าสาวิราอิตโยพุทธสสาัมณาีมามาพุทธสา وم, สัสวหมสัำปฏิสามีเพ่งเพ่งภาภาอาหารล,ลืม สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยคาปารายันติพมมาจะมาหาเทวาอภิราภาผูวันตุมเมมหาปุญโยมหาราภผูวันตุมเมมิเตพาหหาติพุทธามาอาุนาโมพุทธยาย เวราทายโยเวราโกนายังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิทยโยพุทธะสมาณีมามาพุทธะสัสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพษงพาพาอาอาลืลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขา,าปะรายันติพมมาจะมหาเทวอาอภิราภาพระวันตุเม มหาปุญโญมหาราโพผูพ้วันตุเมมิเตภาหุติพุทธรมออมอาุณโมพุททายะเวราธาโย ο, วิรโคในยังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิตโยพุททัสสาัมานีมามาพุทัสสัสวโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่ง,พ,งพาพาอาหารลืม สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยกคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาผูวันตุมเมมหาปุญโยมหาราโภพผูวันตุมเมมิเตพาหูหาติพุทธามาอุนาโมพุทธายะ วิราตโย ο, วิรโคนายังวิราหิงสาวิรถา,าสีวิราธาสาวิราอิทิโย ο, พุทธสสามณีมามาพุทธสสสวะโหมสัมปติสสามีเพ่งเพ่งพาพาอาอาลืลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพุมมาจะมหาเทวาสัพเพยค่าปารายันติ ผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมเมเตปาหวตีพูทธรรมาอาอุณาโมพุททายะเวราธาโยวิรโคนายังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิตโยพุทธะมานีมามาพุทธะสาวะหม สัมปติสสามีเพ่งเพ่งพาพาอาหารกลืมอสัมปติสสามีนาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยาคาปารายันติโฮมมาจะมหาเทวาอาภิราภาผู้วันตุเมมหาปุญยมหาราภูผู้วันตุเมมีเตพาหหาตีพุทธามาอาุณโมพุทธาย เวราธาโยเวราโกนายังเวราหิงสาเวราธาสีเวราธาสาเวราอิตโยพุทธะสามาณีมามาพุทธะสะสวะโอมสัมปติสามีเพ่งเพ่ง,พ,งพาพาอาหาลืลืลมสัมปจิสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยกขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเม มหาปุญโญมหาราโพ,พวันตุเมมีเตปาหัวติผู้ธรรมาอาอุณาโมพุ้ทายะวิราธาโยวิรโคนายัยงวิราหิงสาวิราธาสีวิราธา,า,าสาวิราอิโิโยพุทธาสสะมานีมามาพุทัสสสวะโหมสัมปฏิสามีเพ่งเพ่งภาภาอาหาลรลืม สัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมาเทวสัสเพยคขาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุมเมมหาปุญโยมหาราภผู้วันตุมเมมีเตพาหหาติพุทธามาอุณโมพุทธาย วิราทโย ο, วิรโกนายังวิราหิงสาวิรธาสีวิรธาสาวิราอิตโยพุทธสสมานีมามาพุทธะสวะหมสัมปติสามีเพ่งเพ่ง,พ,งพาพาอาอาลืลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยกขาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเม มหาปุญโญมหาราพโภววันตุเมมีเตปาหัวตีพูธ้ธรรมอาอุณโมผู้ทายาวิราธายโยว,วิรโคนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธา,า,าสาวิราอิทธิโยพุทธสสะมานีมามาพุทธสสะสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งภาภาอาหารลืม สัมปจิตสามีนาสังสีโมพมมาจามะมาอาเทวาสพเพยคาปารายันติหมมาจามะมหาเทวาอภิราภาผู้วันตุเมมหาบุญโยมหาราภผู้วันตุเมมิเตพาหูหาตีพุทธามาอุณโมพุทธาย วิราทายโยวิรโคในยังวิรหิงสาวิราัาสีวิรัาสา,าวิรอิธโยพุทธสสะมานีมามาพุทธสะสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาอาอาลืลืมสัมปจิตสามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยกขาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภผู้วันตุเมมิเตพาหัวติพุ้ธรรมอาอุณโม,มพุ้ทายะวิราธาโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราธา,าสาวิราอิิโยพุทธสสะมานีมามาพุทัสสสวะโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งพาภาอาหาลรลืม เอ้ารวยมากๆลกเลยโชคดีมีสุดนะจ้ารวยรวยแต่แตงร้านคุณลุงต้ออย่างนะลุกนะอ้ารวยมากๆเลี้ยงซื้อเก่งๆลูกเอ้ยรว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 ยถ้าลูกนะรวยรวยจ้ารวยมากๆลกเลยโชคดีมีสุดนะจ้ารวยรวย